สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรา พามา ชมสวนบ้านคุณยายกันนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ ที่เราปลูกไว้มะเขือเริ่มเติบโตแล้วนะคะ มะเขือเราเริ่มเติบโตแล้วค่ะ ปลูกไว้สองต้น แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะลงอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นจำได้ไหมคะที่เราเคยกองเป็นปุ๋ยไว้ มันก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ตรงนู้นเราก็กำจัดวัชพืชไป หมดแล้ว ลงต้นกล้วยไว้ แล้วเราตะไคร้ของพวกเรา นี่ค่ะ ยุคโควิด เตรียมพร้อม เรามีตะไคร้เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงมะละกอเพิ่มต้นหนึ่ง นะคะ เรามีมะละกอเพิ่ม เพาะไว้นะคะ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้หน่อยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้รดเลยค่ะ ส่วนอันนี้เราย้ายต้นใบเตยนะคะ ย้ายใบเตยมา มันก็เลยยังเหี่ยวอยู่ เขาบอกว่าใบเตยเวลาปลูกเนี่ยเราต้องตั้งไว้นะคะ จับมันตั้งไว้แล้วเดี๋ยวรากมันจะค่อยๆดูดน้ำนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นที่ที่น้ำไหลลงมาจากข้างบนบ้าน อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เขาจะ งอกใหม่ นะคะ อ่า ใบเก่าก็จะค่อยๆแห้งไป นะคะ ตัดหญ้าไว้ก็กันรกนิดนึงนะคะ หญ้าเริ่มแห้งเดี๋ยวก็เป็นปุ๋ย ให้ตะไคร้ต่อไป อ๋อ เราก็จะลงตะไคร้ต้นนี้ไว้ต้นหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ ตะไคร้ที่ ย้ายมาจาก อีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลงนะคะ ค่ะ โอ้ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เช้าๆ ตะไคร้เราโตแล้วดินะคะ เดี๋ยวเอาหน่อยเราจะไว้ เอ่อ นำไปทำสมุนไพรก็ได้ ทำอาหารก็ได้ แต่ที่ชอบมากที่สุดเลยคือยำตะไคร้ค่ะ ยำตะไคร้ ลองเพื่อนๆลองทำเมนูนี้ดูนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ